ครับ วันนี้อาจจะดูมืดนิดนึง เพราะวันนี้ก็มีการปรับแผนนิดนึงครับ มาเป็นตีสี่กว่า ตอนนี้คงเกือบจะตีห้าแล้ว วิ่งเสร็จก็เหมือนเดิมครับ เป็นคูลดาวน์แล้วก็มาแบ่งปันความคิดเห็นมาแชร์อะไรกัน วันนี้น่าจะพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลง พอเริ่มคิดขึ้นได้ ก็ตรงที่เวลาเปลี่ยนอะไรเปลี่ยน คืออยากจะบอกว่าคนเรามันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่ถ้าอยากจะให้แนะนำว่าให้คิดในแง่ดีไว้ ก็คือการเปลี่ยนแปลงมันทำให้เกิดการปรับเปลี่ยน และเราก็หวังว่ามันจะดีขึ้น ถ้าเราไปคิดว่าการเปลี่ยนแปลงมันน่ากลัว มันทำให้แย่ลง มันจะยิ่งดาว มันไม่มีประโยชน์อะไร ก็ยังสนับสนุนการคิดในแง่ดีหรือแง่บวก บางทีคนเราฟังเรื่องการคิดแง่บวกมากๆ มันอาจจะดูเอ่อเบื่อหรือเลี่ยนเกินไป แต่ในทางจิตวิทยาก็ดี ปรัชญาหรือแม้กระทั่งธรรมะทางพุทธศาสนา ก็สนับสนุนว่าถ้าใจดีคิดดี มันก็จะพาร่างกายให้ดีด้วย อะไรประมาณนี้ กลับมาเรื่องการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลง คราวนี้ถ้าเกิดว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไร มีการปรับแผนอะไรเนี่ย อย่าเพิ่งตกใจ อันนี้ก็ได้มีการเขียนข้อความบทความเล็กๆลงไปในเพจเหมือนกัน ว่าถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ย บางทีเราไม่ได้เป็นคนเลือกเอง แต่ด้วยสภาพแวดล้อมหรืออะไร จริงอยู่เราจะไม่เอาความสุข เอาอะไรไปแขวนไว้กับสิ่งอื่นหรือสภาพแวดล้อม แต่บางอย่างมันบังคับเราในที แต่ก็อย่าไปคิดว่าเป็นการบังคับเลย คิดว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่เราคิดแล้ว ตรึกตรองแล้วว่ามันอาจจะดีกับชีวิตหรือคนรอบข้างหรือการงานของเราหรือครอบครัวเรา อันนี้คิดดีแน่นอน เราก็ต้องเริ่มจากการทำ to do list การทำตารางปรับใหม่นะฮะ ไม่ต้องไปคิดมันคิดอย่างเดียวว่าให้ดี แล้วก็จัดแจงใหม่ว่าทำยังไงให้มันกระทบกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมาน้อยที่สุด แล้วก็ยินดีกับมัน อยู่กับมัน แต่ย้ำอีกครั้งถ้าเกิดว่าปรับเปลี่ยนแล้วมันไม่ดีเราก็ปรับปรุงได้ ก็สรุปแนวคิดปรับเปลี่ยนอย่าตกใจนะครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น ถ้าจิตใจเราแข็งแรง โอเค ให้กำลังใจทุกคนครับ วันนี้แค่นี้ก่อนครับ